สวัสดีค่ะสำหรับ EP นี้นะจ๊ะเราจะมาทำนมสดแบบแยกชั้นนะคะคือมี2กลิ่น2รสนะอยู่ในแก้วเดียวซึ่งเราจะทำเป็น2สีนะคือชั้นล่างจะทำเป็นนมชมพูนะคะชั้นบนเราจะทำเป็นนมสดบลูเลมอนเอามารวมกันอยู่ในแก้วเดียวเดี๋ยว เราไปดูวัตถุดิบนะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างแน่นอนนะคะว่าเราต้องมีกลิ่นที่เราจะใช้ก่อนนมชมพูก็จะเป็น Hale's Blue Boy นะคะ นมสดบลูเลมอนนะก็จะเป็นน้ำหวานบลูเลมอนนะคะเราใช้ของติ่งฟงนะ โอเคสำหรับสัดส่วนนะคะชั้นที่1น้ำหวานจะต้องมากนะคะเราจะใช้น้ำ Hale's Blue Boy นะคะ30 ml และก็มีนมข้นจืดนะคะ30 ml นมสดรสจืดนะคะเราใช้3ออนชั้นที่2เราใช้เป็นกลิ่นบลูเลมอนนะน้ำหวาน10 ml เท่านั้นนะคะแล้วก็ใช้นมข้นจืดเหมือนกันนะ30 ml นมสดนะคะเราใช้3ออนเหมือนกันทีนี้เราจะปรุงวัตถุดิบทุกอย่างรวมลงไปในแก้วแก้วเดียวนะเริ่มต้นปรุงชั้นแรกก่อนนะ นมสดเราเตรียมไว้แล้วนะ3ออนนะคะ ใส่น้ำหวานลงไปนะแล้วก็ นมข้นจืดนะคะโอเคคนให้เข้ากันเราเทลงไปในแก้วก่อนได้เลยนะ แล้วก็น้ำแข็งนะคะใส่ตามลงไปเลยนะ โอเค ใส่น้ำแข็งให้เต็มนะจ๊ะแล้วค่อยปรุงชั้นที่2ต่อนะ ต่อไปเราก็จะมาปรุงชั้นที่2กันเลยนะจ๊ะนมสดนะ3ออนแล้วก็น้ำหวานเรานะจ๊ะ10 ml เนาะ นมข้นจืด1ออนนะ โอเคค่ะสีฟ้านะคะจะได้เป็นสีอ่อนๆนะทีนี้เราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการเทนมนะจ๊ะลงไปที่แก้ว เราจะใช้หลังช้อนนะคะรองก่อน เพื่อลดการกระแทกระหว่างนมกับแก้วโดยตรงนะ การลงของน้ำจะเบาขึ้นนะคะ พอเบาเสร็จปุ๊บจะทำให้เขาแยกชั้น โอเค ได้2รสนะจ๊ะ อยู่ในแก้วเดียวแบบนี้เลย เสร็จแล้วนะคะ เราก็ปิดฝานะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลย ได้แล้วนะจ๊ะ นมชมพูแล้วก็นมสดบลูเลมอนนะ เราจะมาชิมกันนะจ๊ะว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะ คือพอบลูเลมอนนะคะ ลงไปรวมกับนมชมพูนิดนึงอ่ะ มันจะได้รสชาติหอมของนมชมพู แล้วก็จะมีรสแบบ เปรี้ยวนิดนึงอ่ะ เป็นความหอมอมเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวจากบลูเลมอน ซึ่งเขาจะค่อยๆไหลลงมารวมกันนะคะ คือเราสามารถดื่มแบบนี้ก็ได้นะ จะได้รสชาตินมชมพูที่แตกต่างไปจากเดิมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราขยับหลอดขึ้นมาข้างบนนิดหน่อย แบบนี้ก็จะได้เป็นรสชาติของบลูเลมอนเลย ก็คือจะมีรสออกเปรี้ยวๆนิดหน่อย เรียกว่าเป็นนมที่มีเสน่ห์มากๆนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าจะทานคนละระดับดื่มคนละระดับแบบนี้ก็ได้นะจ๊ะ คือตรงนี้ข้างล่างสุดเนี่ยจะเป็นนมชมพูเลย ตรงกลางที่เห็นเป็นสีม่วงๆเนี้ยค่ะ จะเป็นการรวมกันของนมชมพูแล้วก็นมสดบลูเลมอน แต่ถ้าดึงขึ้นมาเลยให้เป็นสีฟ้าก็จะได้รสของบลูเลมอนนะจ๊ะ เหมือนเราได้กำไรในการดื่มนะ ได้3รสชาติใน1แก้วนะจ๊ะ เรียกว่าเป็นความคุ้มค่าของลูกค้าของพวกเรานั่นเองนะ อันนี้ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าจะเอาไว้ขายในช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่ ช่วงธันวานี้แหละนะ เป็นเครื่องดื่มที่เพิ่มสีสันให้กับร้านของพวกเรานะจ๊ะ ไม่น่าเบื่อเพราะว่ามีหลายรสชาติใน1แก้ว ต้นทุนคำนวณให้ท้ายคลิปนะจ๊ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะจ๊ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ กด Subscribe ด้วย หรือจะแชร์ฝากเพื่อนๆก็ได้นะ EP นี้ขอตัวลาไปก่อน